สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel ครับ เราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมครับม .สี่ เล่ม สอง ครับ บทที่ สาม เลขาคณิตวิเคราะห์ครับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสามจุดห้า หน้า สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ เจ็ด ใหญ่ครับ เขาบอกว่าถ้าเส้นตรงนะครับที่ผ่านจุด K กับ เจ็ด เนี่ย และก็ลบสาม ลบสอง เนี่ย ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุดนะครับ เอ่อ สาม สอง และก็หนึ่งลบสี่ เนี่ย จงหาค่าของ K ครับ จากนิยามของเส้นตั้งฉากครับ จาก นิยามนะครับผมของ เส้น ของเส้นตั้งฉากครับ เขาว่าไงครับ ความชันของเส้นแรกคูณกับความชันของเส้นที่สอง ต้องได้ลบหนึ่ง เราแทนเลย นะครับ เราแทนเลยนะครับ เราแทนนะครับ เราให้ให้เนี้ยเป็นเส้นแรก เราให้ก่อน นะครับ ให้เส้นตรง นะครับ ผ่านจุด นะครับ K กับ เจ็ด เนี่ย และ ลบสาม สอง เนี่ย นะครับ มี มีความชันเนี่ย เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เท่ากับอะไรครับ ตัวหลังลบกันคือ เจ็ด ลบ ลบสอง ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยตัวหลังลบ ตัวหน้าลบกัน K ลบ ลบสาม ข้างบนได้เป็น เก้า ส่วนด้วย K บวกสาม นี่ครับ เราให้เส้นตรงครับ นะ ผ่านจุด ผ่านจุดอะไรครับ สาม สอง ครับ และ หนึ่ง ลบสี่ ครับ มีความชันครับ ความชันเป็น เอ็ม สอง ครับ ความชันหาได้จากไหนก็ได้เป็น สอง ลบ ลบสี่ นะครับ ส่วนด้วย ตัวหน้าลบกันครับ คือ สาม ลบหนึ่ง ข้างบนได้เป็น หก ส่วนสอง หก ส่วนสอง ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม ครับ เอามาแทนครับ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง ต้องเท่ากับลบหนึ่งครับ ก็จะได้เป็น เก้า ส่วนด้วย K บวกสาม นะครับ คูณกับ สาม ต้องมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ข้างบนคูณกันได้ ยี่สิบเจ็ด ครับ ตอนนี้ ย้ายขึ้นมาคูณ นะครับ ก็จะได้เป็น ลบหนึ่งครับผมคูณกับ K บวกสาม นี่เขียนให้เห็นละเอียดเลยนะ ตอนนี้คูณลบหนึ่งเข้าไปครับ ก็เป็นลบ K ลบสาม เท่ากับยี่สิบเจ็ด ย้าย K มาฝั่งนี้ครับ เป็นบวก ฝั่งนี้เหลือลบยี่สิบสาม ย้ายยี่สิบเจ็ดไปก็เป็นลบยี่สิบเจ็ด นะครับผม ก็จะได้ K ครับผม เท่ากับลบสามสิบครับ โอเคไหมครับผมแล้วก็ตอบได้เลยครับผมดังนั้น นะครับค่า ของ k นะครับ เท่ากับตัวนี้ ลบสามสิบก็จบเลยครับนี่ นะครับเนาะ โอเคครับผมเนาะคลิปนี้พอแค่นี้ครับนางงงสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ